สวัสดีครับผมสวัสดีท่านครับพบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถโคราชนะครับ วันนี้นะเฮียอาร์มจะพาทุกท่านมาเที่ยวนะ ที่วัดป่าภูผาสูงนะฮะวิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เรามามอเตอร์ไซค์กันนะฮะวันนี้ก็เหมือนเดิมครับกับเจ้ายามาฮ่า Aerox นะฮะโอเคครับเดี๋ยวไปกันครับ ครับผมพี่อาร์มก็เดินทางมาเกือบถึงวัดป่าภูผาสูงนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระธาตุนะ ตะกี้แวะกินข้าวในหมู่บ้านนะแล้วก็ระหว่างทางเดี๋ยว พามาชมเนี่ยป่าสนสวยมากครับ ตอนเช้าอากาศน่าจะดีมากนะตอนนี้เราอยู่บนเขานะ ตะกี้ก็แวะหมู่บ้านมีหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านนะกลางภูเขาเลยนะ บ้านอะไรสักอย่างดงมะไฟหรืออะไรผมจำไม่ได้ นะครับอันนี้เป็นป่าสนนะสวยมาก เดี๋ยวพาดูบรรยากาศนะ นี่ครับ ก็เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระธาตุนะฮะ ที่วัดป่าภูผาสูงนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปกันครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับก็ตอนนี้เฮียอาร์มเดินทางมาถึง พระธาตุจอมผานะ ที่วัดป่าภูผาสูงโคราชบ้านเรานะครับก็เดี๋ยวจะพาขึ้นไปนมัสการพระธาตุด้านบนนะโอเคครับตามไปครับ นะครับเดินมาก็มีจุด ชมวิวนะ ผารากไทรนะครับ โอ้โหโคตรสูงเลย เป็นต้นไทรใหญ่นะ อยู่ริมหน้าผาเลย โอ้โห ถึงจุดชมวิวแล้วนะ โอ้โหสวยมาก ก็ไกลพอสมควรนะครับแต่ว่าเดินเพลินๆดีนะ จาก ตรงลานจอดรถ แล้วก็เดินเลาะเขาขึ้นมาเรื่อยนะ ก็มีจุดให้แวะถ่ายภาพเรื่อยๆนะ ข้างบนสุดยอดเขาก็จะเป็นพระธาตุนะครับ ครับผมก็ถึงทางเข้า เจดีย์แล้วนะ ถึงอุโมงค์ชักพระแล้ว บรรยากาศสงบเงียบมากครับ เนี่ยครับก็ถอดรองเท้าเสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปในนี้กันนะ ครับแล้วก็ขึ้นมาถึง พระพุทธจอมผา ก็แวะมานั่งกินกาแฟนะมีร้านกาแฟอยู่บน วัดนะครับเนี้ย ครับผมก็ตอนนี้ก็เป็นเจดีย์นะจุดสูงสุดของวัดป่าภูผาสูงนะครับ นะ ครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ขอปิดคลิปทริปวัดป่าภูผาสูงตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะนี่นะครับ สวยงามฮะ ครับ ก็เป็นอันซีนของโคราชเหมือนกันนะฮะตรงนี้ นะครับ เนี่ยกาแฟก็ไม่แพงนะร้านกาแฟ ขายแก้วละ50 บาทก็อร่อยนะอร่อยรสชาติใช้ได้เลย ขนมจีบก็50 บาทกล่องหนึ่งใหญ่มากนะฮะ แล้วก็มีนกยูงมีไก่มีกระรอกเยอะมากเลยที่นี่ นี่ก็เป็นจุด ดอกไม้รับขอพรพระธาตุจอมผานะ นี่ครับ ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไงเจอกัน คลิปหน้าทริปหน้าครับผมสวัสดีครับ